วัสดีครับเฮฮาอีสานครับ วันนี้พบพ้อกันกับทีมงาน แซมพาเพลินครับ
ไม่สาวไม่สาวไปถึง น่ะ
แย่ไข่มดแดงครับพี่น้อง
ไม่สาวไปถึงไม่สาวไปถึง
ใส่ต้มปลาครับกินเที่ยงนี่ ไข่น้อยหรอมาแซม
ไปไงไปไง ไม่สาวมาถึง คนน่ะ คนน่ะ กินใหม่ไหม
ขี้กุ้งบ่
กินใหม่ไหมดีกว่า เอาใหม่ไหม
ที่ ว่าทำไมขี้กุ้งเตียน
เอาเปลี่ยนใหม่เอาใหม่คนดีกว่า อืม ใหม่เมื่อไร
ไข่ไงอยู่ครับพี่น้องครับ
ไหนมันสั่น
โอ้ หมดแดงกับ กัดดีขนาด ฝากติดตามด้วยนะครับเฮฮาอีสานครับ
พี่ อืม คนน่ะ ใช่หน่อยตรงนี้อยู่นี่
เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่ครับ คุณไม่เช้า
ใส่แค่บัตร
เปลี่ยนไม้สาวเรียบร้อยแล้วครับ ทำการเลยมาเนี่ย
ฮักเป๊ะกันเลย ง่ายกับตา เนี่ยว่าเขา
แซมลายตัว
ไปใส่ไข่นั่นนี่
ที่
ว่าเขาเลย โอ้เออ เฮียเฮีย
โอ้ปันหมวกซันตาคลอสมาของตรงใครไหม
นี่ตัว
ขนาดยืนอยู่พี่ยังไงมานำมากัดกันได้เสียนหมดแดง
นี่ไงนี่ให้นี่
โอ้มดแดงกัดหำ
เนี่ยเต็มเลย
เรียกใส่ครับพี่น้องครับ
ไปอยู่ป่ะ
ต้มปลานิ่นกินเที่ยงครับพี่น้อง
ใช่ป่ะ
บีนไว้ใส่เหล่าไว้เด้อ
เหมือน
กินแล้วเขาว่าย่างคักเด้อ
แม่นป่ะ
เออขึ้นห้อยเลยเด้อเขาว่า
สร้างว่ะ ของมันเสียบ
มึงมดแดงเขาครับ ผลงานมดแดงมดแดง <coughs> ที่พี่น้อง งามๆเลยครับ หมอข้าวเรียบร้อยแล้วครับ แล้วไปหาข่าตะไคร้มาใส่หมอกัน น้ำเดือดได้ทีแล้วครับพี่น้องครับ ข่าตะไคร้ใบกูดครับ มะเขือส้ม โอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงทั้งวันครับ ไปครับเก็บใบกะเพราครับบัดนี้ โอ้ได้ที่แล้วครับพี่น้องครับ
ซิมันยังนี่ ปลาไข่ไหม อืมครับ
ขวดปลาดันมันก็หยิบ
อืม
แน่นๆอยู่ตัว
หวานหวานแซ่บอยู่
ใส่เลยใบกะเพราใส่เลย
หมดคือมันอยู่สิ ใส่ได้มันก็บ่เข้านะ
แหม่นขันใส่เล่นกับบ่เขาคือวาน
อืม นี่บอกใส่ได้ตกผลหมดเลย
โอเคครับพี่น้องครับ ทำการแล้วเด้อบัดนี้
เนี่ยแต่ไข่มดแดงเดี๋ยวกัน
คือบ่ใส่ตอนนี้เลย
มันอยู่แต่ก้นหมอ เฮ้ยเสียหัวเลี้ยงตักพี่ตักให้เบิ่ง
แม่นติเดี๋ยวนี้
อืม ไปยัง
ยกไปพุ่นยกไปเตียงพุ่น
มันใจกินเป็นยังไง
ไอ้บอมมา
บ่กิน
มากินเขายังคน โอ้ยมาเด้อมาเด้อพานเป๋พานเป๋พานบอม จะโดยจะโดย บอม
ไม่ใช่ขี้หรอกเว้ย
เอ๊ะ ลงมา โอ้ยตักคุ้ยสิเลยจีเดยวนี่
นี่มันค่อยได้กิน เออ ตักนี่หมอจะก้นหมอเบิดตัวจะได้กินมันได้ไส ไม่บ่ โอ้ยนี่เดี๋ยวเอาเสีย
ถือสมแซมแซมทับสมคุณ
ผมบอกคุง
ก้อยแบบหุ้งก้อยแบบหุ้ง
โอ้ยกินบักคุงดิบอีกแล้วขี่กระเตือนได้บัดนี้
คนแก้วนะพ่อ
เค็มมา เอาเจียวน้ำเจียวพริกกันกันนี่เนี่ยล่ะ
มาครับพี่น้องครับ ในเวลาทำการแล้วครับ แซ่บๆทุกกันบัดนี่เดี๋ยวคนแก้วกันบัดนี่พี่น้อง นี่ ก้อยบกหุ่งไหม
หมดแดง ขันบอเสียบกับตักใส่ปากเลยนะ
ไฟใส่ไฟใส่เลยเนาะ แล้วพี่น้องไข่มดอันขันไข่พ่อกับไฟใส่ปากกันแล้วต่างหาก
มันเป็นบริ
โทรศัพท์ผู้ใดวะ
เจ็บเหรอ
บอม เอ้ยไข่มดแดงมันก็เด็ดไร
ซิมไงพัดเปียซิมไงซิมไง
ไอ้ซิมเบิ่งหยังละเท่า ฮะ
ที่นั่นก็เลยบอลแล้วนี่
ไอ้ซิมผักบ่เด้
นี่ซิมตัวนี้นี่
ไอ้เอาไว้นั่นละ
เอา เอาซิมตัวนั้นซิมตัวนั้น
ให้กระหักกระลงนั่นแหละก็ยังอยากให้กินนั่น อืม
ไปยัง
จับเลยอ่ะ คือคือ
ไว้กินฮอน
คืออุ่นต้มปลาเหรอ
เย็นก่อนเนาะ
ต้มปลากับอุ่นมากน่ะ ต้มแต่ตอนเที่ยงพุ่น
ไข่หมดกับกันบ่พอกับไฟใส่ปากเด้อพันปีเด้อ
เปีย อันนั้นตั้มเขาบอกว่าให้ไปรับนั่น
เบื้องสดเบิ่งกันนะต้มปลาใส่ไข่หมดมันเป็นยังไงครับเนี่ยเถอะ เดี๋ยวเอาไข่หมดใส่ก่อน โอ้ เย็นมันจะตีปากเว้ย แซ่บๆทุกท่านครับพี่น้องครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับ เฮฮาอีสานครับเดี๋ยวไปอยู่พระท่านพันเป๋
อุตส่าห์
บ่ปากบ่ติงเลยวะ
อุตส่าห์จะเบาๆแม่ว่าหลักกินหมดควันอยู่แม่ อืมจำว่านี่เนี่ย
กับทีมงานแซมพาเพลินครับ นานๆเจอกันครับ โอ้กินก่อยดีเว้ยหมอนี่
ลาบดิบ
นี่เลยเอาก่อยตัวนี้เอา นี่ก่อยตัวนึงนี่เอาคุยได้นี่
อืมจะที่ห้องให้เอานะ เอาละ เดี๋ยวว่า ว่าอยากพอน้องห้องให้ปะ